สวัสดีครับ กองการเกษตรและสหกรณ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จังหวัดกาญจนบุรี ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเรื่องของการเกษตรและการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่และให้ความรู้แก่ประชาชน ก่อให้เกิดอาชีพผลผลิตและประโยชน์สุขแก่ประชาชนโดยทั่วไปครับ
ครับต้องกล่าวถึงเมื่อปี 2503 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอายางนาจากจังหวัดเพชรบุรีทำการปกปักโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดี แล้วก็ปี 2535 สมเด็จพระเทพท่านทรงสืบสานงานด้านโครงการรักต่อ ในการดำเนินกิจกรรมก็เป็นการเพาะขยายพันธุ์ ซึ่งได้พันธุ์ไม้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีจำนวนที่เราสามารถกำหนดได้ครับผมค่อนข้างจะมีโอกาสรอดถึง 8-90% ครับผม ก็ทางกองการเกษตรและสหกรณ์จึงน้อมนำพระดำรัสของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านมาทำการเพาะขยายพันธุ์อยู่ในส่วนของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ใน ไม้ป่าในพื้นที่แห่งนี้ด้วยครับ ครับขอยกตัวอย่างนะครับในกิจกรรมต่างๆ เช่น เราทำการเพาะขยายพันธุ์กล้วยไม้พันธุ์หายาก เช่นอ้วชมพูไพร กลับคืนสู่ป่า รองเท้านาลีเหลืองการ สายพันธุ์กล้วยไม้ที่หายากของจังหวัดกาญจนบุรี เราก็ดำเนินการเพาะขยายพันธุ์แล้วก็ส่งคืนสู่ป่า อยู่อย่างด้านหลังผมนี้ก็จะเห็นกล้วยนาคราช ซึ่งเป็นกล้วยพันธุ์ใหม่ ที่ค้นพบโดย ท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งพบอยู่ประมาณ 10 จังหวัดในประเทศไทยเท่านั้นเอง กองการเกษตรและสหกรณ์ของเราก็เป็นหนึ่งในสายพันธุ์นั้น แล้วยังมีต้น อ้วชมพูไพร ต้นนาคราช กล้วยนาคราช แล้วรวมถึง จิงจ้อไซโยก ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ที่สามารถค้นพบ ได้หายากมากๆในพื้นที่แห่งนี้ ครับทางคณะการกองการเกษตรและสหกรณ์ ก็ขอน้อมนำหลักปรัชญาที่พระองค์ท่านทรงให้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาส่งปกให้เราได้ดำเนินการ ดูแลพื้นที่ แล้วก็ สำรวจเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ เราก็จะ ทำให้เต็มความสามารถตามที่พระองค์ท่านได้มีพระกระแสรับสั่งให้หน่วยได้ดำเนินการ เราก็จะขอทำให้เต็มที่เพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน และสืบเนื่องที่สำคัญก็คือ เราจะเก็บไว้ให้ลูกหลานปวงชนชาวไทยของเราสืบต่อไปครับ
คนไทยโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กลับมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีด้วยกันได้ใหม่ในรายการฟ้าห่มดินสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ